สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับเซลล์ณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมเอารถคันสวยๆนะครับมาให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้คือ Toyota Hilux Revo นะครับ Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ E นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเลยนะครับคันนี้จัดได้ว่าสวยนะสีเดิมโรงงานนะครับคันนี้จัดฟรีดาวน์เลยนะนะครับรอผ่อนอย่างเดียวแค่ หกพัน นะครับคันนี้นะครับสวยๆแบบนี้ปี สองพันสิบแปด เกียร์ หก สปีด เดี๋ยวผมพาชมนะครับรอบคันของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเนี่ยนะครับกระจังหน้านะครับเขาเดิมโรงงานนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวนี้นะครับไฟนะครับกริบเลยนะครับไฟเดิมโรงงานนะครับเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเลยนะครับไฟเดิมๆโรงงานเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านกระจกมองข้างนะครับแบบนี้นะครับกระจกมองข้างก็จะมีครอบโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับล้อนะครับถ้าเป็นตัว E จะได้เป็นล้อแม็กอลอยจากโรงงานนะครับยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับเต็มเปี้ยเลยดอกยางพร้อมใช้งานมากนะถ้าใครหารถที่ประมาณผ่อน หกพัน นะตัวนี้จบเลยและปี สิบแปด ด้วยได้เกียร์ หก สปีดมาก่อนได้ก่อนผมบอกไว้เลยนะครับเนี่ยมือจับนะครับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับอ่า เนี่ยมือจับเปิดประตูนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะเนี่ยนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะเดี๋ยวพาชมภายในว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวตอนนี้ชมรอบคันก่อนอ่าล้อหลังนะครับตรงรุ่นนะครับแม็กอลอยนะครับโรงงานนะครับไฟท้ายนะครับกริบเลยนะครับเนี่ยเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับไฟท้ายนี่กริบๆเลยนะครับ ก็นะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปเนาะนะครับก็จะมีกันชนท้ายนะครับอ่าตัวอ่าเปิดฝาท้ายก็จะเป็นครอบโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับในการเบรกนะครับ ผู้ที่อยู่ด้านหลังก็จะได้สังเกตได้ง่ายนะครับเนี่ยนะครับสัญลักษณ์เป็นตัว E นะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ่ะมาเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้นะครับคันนี้นะครับจะได้เป็น นะครับเบาะหนังนะครับสีดำเดินด้ายแดงสวยมากเลยนะครับใครได้ไปถือว่า สวยจบครบเซตนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัว E นะครับก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับ Revo นะครับจะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ตั้งแต่เป็นตัว J Plus ขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Eco Mode นะครับตัวนี้ Power Mode นะครับตัวนี้เซฟน้ำมันนะครับ Eco Mode Power Mode ก็จะเป็นเร่งอัตราการเร่งการแซงนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของให้นะครับ เกียร์นะครับได้เป็นเกียร์หกสปีดนะเพราะว่าตัวนี้ จดเดือนสิบเอ็ดนะครับใช่นะครับตัวนี้จดเดือนสิบเอ็ดมันจะได้เป็นเกียร์หกสปีดนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็แอร์นะครับจะเป็นปรับ manual เอานะครับแอร์ปรับเอาแบบนี้นะครับสี่สปีดนะครับ กุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับพับได้นะเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังนะครับว่าเสียงเครื่องของคันนี้นะครับ กริบไหมนะครับ ชึ่งเดียวติดนะนะครับคันนี้ เสียงนี้เงียบมากนะครับ ตัวนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้กับลูกค้าเลยนะทางเราขอดูแลให้กับลูกค้าเองนะครับลูกค้าเครดิตดีก็รอผ่อนอย่างเดียวเลยนะครับจัดแบบฟรีดาวน์นะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของนะครับคู่มืออะไรยังอยู่ครบเซตนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบ เบรกนะครับก็เขาเขาเขาจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะ ผู้โดยสารข้างในนะครับและคนขับเนี่ยนะครับก็จะมีถุงลมนิรภัยนะครับคนขับจะได้สองลูกนะครับคนนั่งข้างคนขับได้อีกหนึ่งลูกนะครับระบบความปลอดภัยภายในนี่ถือว่าครบเซตมากนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะครับว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับรถเดิมนะครับคันนี้เราจะดูความเดิมของโครงสร้างของรถนะครับอ่านะครับคันหน้าคันเดิมนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับเนี่ยนะครับอ่าไม่มีโดนมานะครับบอกได้เลยนะครับคันหน้าคันเดิมไม่ล้มไม่เอียงนะครับรอยเหล็กฝาค้ำกระโปรงยังอยู่ครบเซตนะครับเนี่ยรอยสีแต้มยังอยู่นะครับรูกลมต้องกลมรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับตัว R นะครับตัว L ต้องยังอยู่นะครับเพจยังอยู่ในจุดเดิมนะครับไม่ได้ยิงใหม่นะครับตัวนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ กริบๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับเป็นเครื่องดีเซลเดินเครื่องเงียบถึงขนาดนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก เก้า เก้า นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการนะครับคันนี้นะครับ ออกรถได้ทั่วไทยจัดส่งให้ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์สำหรับคลิปหน้านะครับจะเอาคันสวยๆมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกัน สวัสดีครับ